มาดูข่าวประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการรวมน้ำใจแห่งศรัทธาสู่มัสยิดบ้านทุ่งบุหลังอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนะครับเขาก็จะ เชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมรับประทานอาหารและร่วมบริจาคเงินเพื่อใช้เป็นทุนในการบูรณะ มัสยิด และก็ในบริเวณของมัสยิดบ้านทุ่งบุหลัง ของตำบลทุ่งหว้านะครับไม่ใช่ตำบลทุ่งหว้าครับอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนะครับโดยในวันนี้ครับวันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับในช่วงของภาคกลางวันนะครับแล้วก็ภาคกลางคืนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไปร่วมงานที่มัสยิดบ้านทุ่งบุหลังกันได้เลยนะครับอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งบุหลังอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนะครับผมขออนุญาตซูม ป้ายประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ โดย ทาง ด้านของ คณะกรรมการนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมรับประทานอาหารและก็ร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนในการบูรณะมัสยิดและก็บูรณะภายในบริเวณของมัสยิดบ้านทุ่งบุหลังนะครับวันนี้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดวันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับภายในงานก็จะมีในส่วนของภาคกลางวันเนี่ยนะครับภาคกลางวันจะเริ่มตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็คือตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ 12 นาฬิกาเป็นต้นไปของภาคกลางวันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมขับร้องเพลงนะครับขออภัยครับกิจกรรมขับร้องอานาซิตนะครับโดยนักเรียนจากศูนย์ตาดีกาแล้วก็พบกับผู้นำองค์กรต่างๆนะครับส่วนในภาคของกลางคืนตั้งแต่เวลา 18.30 น.เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะมี กล่าวเปิดงานพร้อมทั้งฟังบรรยายพิเศษ โดยนายยำอาจ ลิ งาลานะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูลถ้าผมอ่านชื่อและนามสกุลผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ฟังบรรยาย ธรรมนะครับโดยด็อกเตอร์ อะมาด นาปาเลน ผู้อำนวยการโรงเรียนดารุน มา อา เลฟ มูลนิธินะครับถ้าผมอ่านชื่อและนามสกุลผิดหรืออ่านชื่อใดๆผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะบริจาคเงินหรือโอนเงินผ่านการ บัญชีธนาคารได้ด้วยเช่นกันนะครับหลายๆท่านอยู่ในพื้นที่ ต่างจังหวัดอยู่ต่างพื้นที่ไม่สามารถที่จะมาร่วมงานได้นะครับก็โอนเงินบริจาคเงินเพื่อ ใช้ในการบริหารจัดการของมัสยิดบ้านทุ่งบุหลังกันได้เลยนะครับ บัญชีธนาคารธกส.นะครับหรือบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ สาขาทุ่งหว้า เลขที่บัญชี 02 021 643 0472 นะครับย้ำเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่งครับ 02 021 643 0472 นะครับชื่อบัญชีคณะกรรมการมัสยิดบ้านทุ่งบุหลังนะครับนี่คือบัญชีธนาคารที่คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบริจาคเงินนะครับผ่านบัญชีธนาคารกันได้เลยนะครับหรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่บังรุตโทร 0936136062 นะครับ063ขออภัยครับ 093 613 6062 ติดต่อบังรุตได้นะครับหรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02 090 6147 นะครับ062 090 6147 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 083 193 1850 นะครับ083 193 1850 นะครับย้ำเลขบัญชีธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะร่วมบริจาคเงินนะครับกับทางของมัสยิดบ้านทุ่งบุหลังกันได้เลยนะครับชื่อบัญชีธนาคารนั้นนะครับเป็นธนาคารธกส.นะครับหรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาทุ่งหว้าเลขบัญชีนะครับ 02 021 643 0472 ครับ ย้ำเลขบัญชีอีกครั้งนึงครับ 02 021 643 0472 นะครับชื่อบัญชีคณะกรรมการมัสยิดบ้านทุ่งบุหลังนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมบริจาคเงินกันได้เลยหรือท่านใดที่ มีเวลาว่างนะครับก็ไปร่วมนะครับที่งานมัสยิดของบ้านทุ่งบุหลังอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลกันได้เลยนะครับอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งบุหลังอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับภาคกลางวันเริ่มตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยคุณผู้ชมดูเทปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวช่วงเที่ยงนะครับเที่ยง 12.00 น.เป็นต้นไปเนี่ยคุณผู้ชมก็ไปร่วมงานที่มัสยิดบ้านทุ่งบุหลังกันได้เลยนะครับนี่คือข่าวที่มาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวทอมเด็ดซิมกันด้วยนะครับ เพราะว่าเทปนี้ออกอากาศทางช่อง YouTube ในหลายๆช่องเลยนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเมื่อกดติดตามเสร็จปุ๊บกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดเวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับการแจ้งเตือนในทันทีนะครับคุณผู้ชมจะดูในทันทีหรือจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับส่วนท่านที่ต้องการจะร่วมฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันฟรีๆติดต่อมาที่บ่าวจอมเน็ตซิมได้เลยครับ 099 315 4905 นะครับหรือจะเป็นการร่วมลงโฆษณาทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ 30 เทป 1,000 บาทเท่านั้นเองครับ 099 315 4905 เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของข่าวประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานมัสยิดบ้านทุ่งบุหลัง หมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งบุหลัง อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูลครับ